สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมากินข้าวอยู่ที่อาหารตามสั่งนะครับจะเป็นอ่า ผัดกะเพราผัดกะเพราที่ผัดกะเพราไก่ที่กรุงเทพนะครับผม นะ ถ่ายวิดีโอได้ไหมพี่แถวนี้ ถ่ายวิดีโอได้ไหม จะนั่งกินไปด้วยรีวิวไปด้วย นะ ก็คือตอนนี้อยู่ในซอยพยามนธาตุนะครับอยู่ ทางหมู่บ้านดีเคนะครับวันนี้มาซื้อน็อตที่ร้านอะไร เค ซี Motorbike ที่นี่นะครับแล้วก็จะ กินข้าวก่อนนะบังเอิญว่าร้านข้าวอยู่หน้าหน้า หน้าบ้านพอดีเอ้ยหน้าร้านพอดีนะขอนี่นะครับเป็น ข้าวผัดกะเพราไก่นะครับผมข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวนะเห็นไหม แล้วมีน้ำซุปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะรสชาติจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ฝั่งไทยนะฝั่งไทยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเท่านี้ นะปรุง เดี๋ยวปรุงก่อนเนาะ อันนี้อยู่น่าจะตรงข้ามโรงงานเอ่อ อะไรไม่รู้อ่ะน่าจะเลยแอดด้ามาแล้วนะครับ เลยแอดด้ามาแล้วหน่อยนึงนะ อันนี้เป็นชื่อร้านเนี่ยอยู่เป็นร้านชื่อร้านข้าวแกงโคราชนะ ข้าวแกงโคราชนะครับ นะ มีไข่ดาวฟองหนึ่งนะเดี๋ยวชิมให้ดู อืม อร่อย นะครับ แต่ว่าจะไม่เหมือนตรง ข้าวนะข้าวที่ทางสปป.ลาวเนี่ยเขาจะเป็นข้าวแบบ ข้าวข้าวหอมมะลินะแต่ว่าที่นี่เป็นข้าวธรรมดานะครับ แต่ว่าก็ดีนะข้าวธรรมดามันก็ กินง่ายไม่ มันไม่นิ่มเกินไปนะครับ วันนี้ว่างก็เลยพา มากินข้าวนะครับก็เลย มาซื้อน็อตด้วยซื้อน็อตไอ้น็อตล้อหนึ่งหนึ่งโบหนึ่งอันนะครับ น็อตล้อลูกค้า ไอ้มันเสียทรงนะ มันบี้หมดแล้ว น้ำมีน้ำซุปมีน้ำซุปให้เราด้วยเนาะ อืม เนี่ย มีน้ำซุปใให้เราด้วย นี่ไงยามว่าง ถ้าว่างก็ จะออกมากินหากินข้าวนะผมแต่ว่า ถ้าวันไหนทำงาน อยู่บ้านนะก็ไม่มีเวลากินข้าวนะครับ ทำจนถึง ตอนเย็นจนมืดนะจนเสร็จนะค่อยได้กินข้าวนะครับ อร่อย
อะไรคะ
อร่อยมากเลย
พะแนง
อืม
พะแนงค่ะ
ข้าวแบบ มันไม่นิ่มเกินไปอ่ะ
กะเพราบวกเครื่องใน ค่ะใส่กล่องเหรอคะ เอาอะไรดีคะ
นะช่วงนี้ผมก็ลดน้ำหนักอยู่นะแต่ว่า ก็กินเหมือนเดิมนะ คือที่ร้านผมไม่ได้เปิดตลอดเวลานะคือจะเปิดเฉพาะเวลานัดลูกค้ามานะครับ ยกเว้นถ้าผมนั่งถ่ายงานอยู่บ้านก็ จะเปิดร้านอยู่นะครับผมถ้าหากใคร อยากจะเปลี่ยนยางจะทำอะไรก็ โทรเรียกเอานะครับถ้าหากใครเป็นเพื่อนใน Facebook นะโทรเรียกเอาเลย บางทีอยู่ด้านนอกนะครับ อืมอร่อยนะครับร้านนี้อร่อยมาก อยู่ ช่วงซอยไหนไม่รู้จำไม่ได้ มันจะอยู่ตรงข้ามโรงงาน มันจะเลยแอดด้ามาหน่อยหนึ่งนะ อืมอร่อยมากๆเลย นี่น้ำหนักผมตั้งแต่ ลดน้ำหนักมาประมาณสามเดือนเลยนะ สามเดือนละ ตอนนี้น้ำหนักเหลืออยู่หกสิบหกสิบ ประมาณหกสิบหกสิบแปด หกสิบแปดนะครับผมลดลงเยอะเป็นสิบโลละ สิบกว่าโล ก็สั่น ตอนนั้นน้ำหนักแปดสิบ ตอนนี้เหลือหกสิบแปดนะครับ อืม ถ้าใครอยากลดน้ำหนักเดี๋ยวผม ทำคลิปให้ดูนะว่าลดยังไงเนาะ คอก็จะเหลือเล็กครับหน้าก็จะเหลือเล็ก น้ำหนักตัวก็เบาลงนะ
มีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตักให้ค่ะ มีค่ะน้ำแข็งอยู่ในนี้เดี๋ยวตักให้ค่ะแป๊บนึงค่ะ น้ำโค้กขวด
คนเยอะคนเยอะมากเลย
ราดข้าวเหรอราดข้าวจ้ะนี่ไหม
มาเรื่อยๆนะ
จ้า แกงหมูแกงหมูจ้าจ้า
น่ามีน้ำซุปด้วยอร่อยนะครับ พี่เนี่ยเขาเรียกว่าซอยอะไรนะซอยที่เท่าไรเนี่ย
ซอยพยามนธาตุแยกหกทับหนึ่งเด้อ
อืมอันนี้ร้านนี้อยู่ซอยพยามนธาตุแยกหกทับหนึ่งนะครับผมถ้าหากใครจะมากินนะอร่อยดีนะอาหารตามสั่งก็มีแล้วก็ จะเป็นแบบข้าวราดแกงนะข้าวราดแกงโคราชนะที่เขาเขียนว่างั้นนะ มีทับหนึ่งด้วยนะครับ จะอยู่ตรงร้านอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะ เค ซี Motorbike นะครับเดี๋ยวผมพาดู นะ เนี่ยร้านจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยพาดูข้างนอก เนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามโรงงานตรงเนี้ยนะครับ นู่นจะเป็นโรงงานแอดด้านะแล้วก็ตรงนี้ทางนี้จะไปอ่าหมู่บ้านดีเคนะครับ นะ ร้านก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ย นะ ตรงเนี้ยนะ เนี่ยนะซอยนี้นะ อร่อยนะครับร้านนี้ ข้าวโคราชนะครับ นะครับ ถึงกี่โมงครับ
ก็เปิดร้านหกโมงเช้าค่ะ ปิดสามโมงเย็น
อ๋อไปสามโมงเย็นนะครับ
ค่ะ
อ๋อมีอาหารนี่มีอะไรบ้างพี่
อาหารมีข้าวราดแกงมีตามสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำใสต้มยำค่ะ
กับตำ โอเคครับผม
ว่างก็แวะมานะคะ
ครับเดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจอาหารร้านนี้นะอร่อยมากเลยนะพอแวะมานะครับผมแล้วก็สะอาดด้วยนะมีน้ำ มีน้ำให้ดื่มด้วยนะ
ค่ะ พ่อค้าแม่ค้าเป็นกันเองโคราชค่ะ
แม่ แม่ค้าเป็นกันเองด้วยโคราชเหมือนกันนะครับผมก็โคราชเหมือนกันนะ
<laughs> โคราช
<laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายให้ดูเท่านี้นะที่ร้านอาหารนะริม ทางแบบนี้นะครับ อ่าเป็นที่ชาวโคราชนะครับที่เขาขายอยู่ที่นี่นะครับ ก็พี่เขาก็ อนุญาตให้ถ่ายได้นะแล้วก็ถ่าย ให้ดูนะครับว่าที่ไหนมันมีอะไรอร่อยที่ไหนมันมีอะไรน่าสนใจแล้วก็ถ่ายให้ดูแบบนี้นะครับ โอเคนะครับที่นี้ผมก็บ๊ายบายนะครับกินนะครับผมบ๊ายบายนะครับ นี่นะผมถ่ายลง YouTube ผมฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะเดี๋ยวผมบอกว่าช่องอะไรเนาะ
เออ
ได้ได้ขอบคุณมากๆเลย
เออ
ผมไปกินได้ผมก็จะชอบถ่ายแบบนี้แหละเนาะ
เอามีคนติดตามเลยเนาะ
คนติดตามหมื่นแปดแล้ว
โอ้
ครับครับ
จังไดเราเนี่ยเส้นก่อท่าแล้วเรา
ครับครับครับ
ดีเราผมก็ได้โฆษณาร้านของ
เออพอดีถ้าถ่ายโฆษณาร้านไหนก็เอา
<laughs>
ได้ได้